สวัสดีค่ะพ้อกันกับจ๊ะโอ๋ตะลุยเกษตรนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้จ๊ะโอ๋จะพามารับชมบรรยากาศการเก็บลำไยนะคะ พี่น้องคะอยู่ที่สวนของปู่น้องเหนือนะคะ พี่น้องคะลำไยอยู่ข้างหลังจ๊ะโอ๋เนี่ยนะคะมื้อนี้เพิ่นเก็บลำไยขายนะคะ พี่น้องจ๊ะโอ๋จะพาไปรับชมบรรยากาศนะคะ การเก็บลำไยค่ะ ไปรับชมกับจ๊ะโอ๋เลยค่ะ มื้อนี้จ๊ะโอ๋ก็จะพามาเบิงรับชมวิธีการเฮ็ดลำไยตะกร้านะคะ พี่น้องคะการเก็บลำไยมาแพ็คลงตะกร้าสวยๆงามๆแบบนี้ ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดจั่งได้ลักษณะแบบนี้นะคะ พี่น้อง ที่เรียงลำไยใส่ตะกร้ากะประมาณตะกร้าละ10 กิโลนะคะ จ๊ะโอ๋จะพามารับชมเบิงวิธีการค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนแรกเพิ่นก็เด็ดลำไยนะคะ เด็ดลำไยนี่ค่ะ จ๊ะโอ๋พามารับชมบรรยากาศนี่ค่ะมีแต่ปลูกใหญ่ๆนะคะมีแต่ปลูกใหญ่ๆเลย ต้นนี้ดกขนาดนะคะเนาะ
เนี่ยครับ
ดกขนาดนะ
ครับข้าเนี่ยลุกขนาดนั้นเนี่ย
โอ้เนี่ยต้นนี้เนาะจ้ะเออค่ะจ๊ะโอ๋จะพาย่างไปรับชมการเก็บลำไยไปเรื่อยๆค่ะนี่ค่ะเพิ่นก็อาจจะหักเด็ดไปให้คนที่ตกแต่งใส่ตะกร้าอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ถ้าเป็นต้นสูงๆนะคะ พี่น้องเพิ่นก็จะมีบันไดเนี่ยบันไดปีนขึ้นไปหักนะคะ ไปเด็ดไปหักพ่วงลำไยลงมานะคะ พี่น้องคะแล้วก็ส่งไปให้ส่วนแผนกที่เพิ่นกำลังตัดแต่งใส่ตะกร้านะคะ พี่น้องเดี๋ยวจ๊ะโอ๋จะพาไปรับชมนะคะ เนี่ยลักษณะเด็ดลำไยลงมาจากต้นสูงๆแล้วนะคะเนี่ยพี่น้องเพิ่นก็ใส่ตะกร้าลงมาเพิ่นก็หาบไปเนาะหาบไปให้นี่ละแผนกตกแต่งว่าซั่นพี่น้องนี่ ก็จะมี ส่วนของตกแต่ง หักตัด กิ่งตัดใบนะคะให้เหลือแค่ต้นเหลือแค่หมากลำไยงามๆนี่แหละค่ะพี่น้องนี่เพิ่นก็มาประดับตกแต่งลงในตะกร้าอีกที่นึงนี่แหละค่ะจ๊ะโอ๋พามาให้รับชมนะคะเนี่ยเพิ่นก็คัดเลือกไส้ขนาดงามๆ 2A A นะคะหน่วยงามๆใหญ่ๆมาตกแต่งข้างบนนะคะพี่น้องค่ะน้ำหนักของตะกร้าค่ะราวๆอยู่ประมาณ10กิโลถึง12กิโลนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ นี่ลักษณะ เขาเจ้าตกแต่งนะคะ ผู้หาบลำไยลงมาจากต้นก็จะมากองจังซี่นะพี่น้องมากองจังซี่แล้วก็แผนกตัดแต่งก็หักเด็ดงามๆเรียงลำไยงามๆนี่แหละค่ะพี่น้องจ๊ะโอ๋พามาให้รับชมนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศในการ เด็ดลำไยใส่ตะกร้านะคะ ตะกร้านี่ก็ประมาณ10กิโลนะคะ ตะกร้า10กิโล บรรยากาศเด็ด อ๋อ12โล8เนาะค่ะ ตะกร้าละ12กิโล เนี่ยลำไยที่ เรียบร้อยแล้ว เนี่ย นี่ค่ะตะกร้าที่เพิ่น บรรจุแพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ อ๋อ อันนี้มันนี่อย่างครับ มันเป็นอย่างไร
อ้าม เนอะคุณบ่าวนี่เนอะนี่ไง มาก ผลผลิตปีนี้ กินไหม เหนือ
พร้อมยัง หนึ่งสอง
พ่อเก่งจริง คนกินก็กิน คุณหลานกินจุ๊บจุ๊บ
ใครได้ต้นนี้นี่แคมขนาดแล้ว
นี่แหละค่ะบรรยากาศการเฮ็ดลำไยการเก็บลำไยใส่ตะกร้านะคะ พี่น้องคะจ๊ะโอ๋นำมาให้รับชมไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ